นี่เขามากินบัดฮบครับผม <laughs> เขามากินประทัดอ้าวยอก ต้อนรับประเพณียี่เป็งครับผม ลอยกระทง เดี๋ยวเอา แดกนี่ก่อน <laughs>
เฮ้ยจี้ไปตะหลังมึงนะ
หลังเลยกะ
ไปจี้โดนกองหมดทบปนแหมหรอ เออ
เออ อยู่ใกล้กันครับ
เหยียดแม่บะทบอยู่นะทบ เอามันขึ้นรถเป็นนะ
สวัสดีครับผมท็อปวิถีโซเหนือครับผม
สวัสดีครับผมเชฟเฟฟดีโซนนะครับผม
บรรยากาศยามค่ำยามแลง
ครับ ขำแต่ในมือตึก
นี่ครับเชฟเฟรม อันนี้อ่านว่าพ่อ อันนี้อ่านว่าแม่ <laughs> วันนี้ครับป้าปีป้าน้องมากินของอร่อยเนาะนี่เนาะเมนูเด็ดเนาะ
ครับ วันนี้ของล้ำ
นี่ครับอันนี้จิ้มเจียว นี่ครับผมโอ้โห จิ้มเจียว
จัดไป
อร่อยครับผม นี่ครับนี่เขามากินบัดฮบครับผม <laughs> เขามากินประทัดอ้าวยอก <laughs> นี่สบายนางครับพี่น้องครับไอ้ครับปลาหมึกกรอบเนาะ
ปลาหมึกหนวดแงวครับ
ไอ้มากินข้าวแรงด้วยกันครับผม
แล้วเข้าไม่ไหนเฮีย
เข้าอยู่หลัง
นี่หรอ
มา
นี่ครับกี่เข้าครับกี่เข้า
อร่อยครับ
หม้อขนาดครับพี่น้องนี่เหรอ
แล้วก็หลังเลย
นี่เข้าเดี๋ยวเจ้า
อันนี้มัดแทง โอ้ย
มาแตงครับมาแตง
มาครับกินด้วยกันโอ้โหนี่กับขนมเส้นเนี่ย
จะนาว กับนาวครับจะห้องกับห้อนเฮียแตกหมดครับ
อันนี้เขาประทัดนี่เขาต้อนรับไอ้ลอยกระทง
ครับ
มาก่อน
เขาเปิดหน้าก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับผม ทำไมน้อง
กรอบๆเมาะ
กรอบเนาะ กรอบมาก นี่ครับบรรยากาศยามแลง อมใจนิ่มใจได้ <laughs> โอ้โหข้าวขนมเส้นเลย
เหมาะ นี่ครับสบายนาง ยั่วๆครับ
ผมไอ้ว่าต้องอีก <coughs> มาแล้วครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ป้าปีป้าน้องมากินครับบรรยากาศตอนค่ำนะครับผม
ต้องตามนะครับปลาหมึกไปไหนหมดครับ
นี่ครับ มันจุดอะไรได้วะ
เพื่อสายสุนวัน
ฮะ
สายสุนวันอยู่ไรได้เหี่ย
ได้เนี่ย
มันหอนั่งนักอ่ะ มันอ่ะเนี่ย
นี่ไง
ไปเช็คครับ
ไปเช็ค <laughs> เอาละครับเซฟเฟมจุดละ ไม่ได้กินตัวเล่นบอกไฟตัวครับผม พอแล้ว
สะดุ้งครับสะดุ้งครับพี่น้อง อุ้ย นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับผมโอ้ย บรรยากาศใหม่
<laughs> โอ้
โอ้จิ้มเจียวก็อร่อย เสียวหลังว่ะ
อือหือ
เสียวหลังชิบหายเลย หอมควันครับผม
กินพวกครับควันครับ
ยุงหายยากันยุง
มีอยู่30นัดครับ
นี่ต้อนรับประเพณียี่เป็งครับผม ลอยกระทงผม
อือหือ
โอ้ยลืมกับผักกาดขาวอ่ะ
อืม
รสชาติ
อู้เดี๋ยวว่ากาขาว ลืมมาแทงนะครับ
หรือมาแทงเลย
อืม หมดแล้วครับ
โอ้ เอ๊ะกำเดียวได้เนาะ แป๊บเดียวเลย
เอาเหมือนกันบ่ครับ
ไข่มังกรอ่ะ
ใครมันก็รอทำ นะครับเดี๋ยวใส่โกงยิง
เนาะอันนั้นมันมีสนวน
เออสนวนหาย เออมันมีวิธีไอ้ มันมีวิธีเดียว
กลางมือ
บอกหัวพี่น้องอย่าหันกันนะครับ
ตอนนั่งนี่กะ ได้จุดเหือ
เสียโค้งเสียโค้ง
เอาใส่อะไร
นี่ไง
ฮะ
ไอ้จำจุดปัญหาถ้าศาสนาก็จะเสี่ยงแล้วไปจะปล่อยไป
อ๋อ
นี่ต้องหาต้องหลังนี้
ตกนานนี่เห็นแบะหรอ
เฮ้ย
<laughs> เอาละ
ไอ้จีจีเลย
โอ้ยไฟแรงนี่ ไฟแรงนี่นุ่มไฟแรงนี่ เดี๋ยวเอา
เออ
ไวไปหน่อย
เฮ้ย
ไวไปหน่อย
นี่ครับเป็นยี่เลย
<laughs>
รุดได้ครับ
สวัสดีกินต่อดีกว่า เอา เซเว่นมา
อืม
เอานะ หนึ่งสองไป เดี๋ยวนะต้องมีดนตรีด้วยกันเอานะ หนึ่งสองสามแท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 ม แทมนะแทมแทมแทมเอาละ
ไม่ได้กินสักเตีย
เอาละแทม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  แทมแทมแทม
อือหือ
โอ้ยเหี้ยสุดยอดแล้ว นี่คนนี้ อือหืออือหือ
บัจจีฮ้อนครับบัจจีเพชรเออบัจจีฮ้อนอ่ะบัจจีเบสครับฮ้อนครับ เหียแตกหมดแล้วครับ
นี่อากาศร้อนมาก
เดี๋ยวบุฝนไทยตกไง
นี่ครับเหมือนฝนตกเนาะ
ครับ
เหมือนฝนใกล้ตก โอ้
เหมาะเลยพี่น้องเนี่ย
แต่เขาจิ้มเจียวเองเหมาะเนาะ อ้าวหมึกกรอบเหมาะเออ ยำสะไบนางโจะโจะ
เน้นๆครับ นี่ครับ ขาว
ไหนพอละอันนี้อย่างวะอันนี้อย่างวะไฟเย็นกะ
ครับ
อันนี้เหรออันนี้ก็เหมือนกันนะอ๋อเหมือนกันแต่ซองมันแปบไปได้
ไม่ได้ แล้วไป
อ๋อนี่ไงนี่ไง
จี้กำกับอ่ะ
<laughs> ที่ต้องกำเราต้องเอาจี้ไว้
ไม่เขาใส่บ้องนี่
อ๋อ
เอ๊ะ
ปักลง ปักลงเลย อี เดี๋ยวไปปักเอาปักมุมมันเอาดีก่อน
คำครับ ขอมกำ เหมาะ
เดี๋ยว นี่ไงนี่ไง
Happy birthday
นี่ไงครับผม
เอาปลากระป๋อง
แล้วก็แดก <laughs> เดี๋ยวมันจะนี่ก็ว่า <laughs> มันจะห้อนกันเนี่ย
มันหมูห่อไหนไปเสียวนี่นี่
แต่กะเดี๋ยวมาตะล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 ะ
มันได้กินแล้วคนอ่ะ
มันได้กินสักคนกันเดี๋ยว <laughs> กินต่อครับผม ตั้งหลังมันกับเดียวมดเนาะมันน้อยเนาะอันน้อยเนาะ
หมดแล้วครับมันมาไข่ยาวก็บอกละ
เดี๋ยวมันสั้น
หมดลึงครับ
อ่ะเจ๊อ่ะ
นี่มันได้อากาศเปลี่ยนแก๊บ
ไม่เอา เอาติดกระยากันยุงอ่ะ ครับกินอย่างเดียวครับผม เนื้อกระดับเนี่ย เดี๋ยว
บัจจิเขาต้องจิบับเปียงก็ต้องเปียงครับมาปจินึง อุ้ยเชี่ยเย็ดไหม
ถ้าจริงๆเราต้อง
นะครับ
มีเตียนอ่ะจริงๆอ่ะเอาอมโซ
<laughs>
<laughs>
นี่ครับ มาฮอดมันมีสิ่งตอบแทนสนอง
มาห้องนะ อมอ่ะทำมาห้องก็อมอ่ะ
สเก็ตไฟมันมาฮอดครับแต่นี่ไอแดงๆนี่น่าจะฮอดนะครับ อย่างเย็น
เด็กต่อสิครับรออะไรล่ะครับ โอ้นี่ไงนี่ปลาหมึกเนี่ย ได้ปลาหมึก
ปลาหมึกตัวดีเลยนะเจ้า
มันกรอบซะเหลือเกิน
เหมาะเลยพี่น้อง
มันกรอบซะเหลือเกิน
เขียสบายนางอยู่บนลืมก็บะแตงหมด
<laughs> ไอ้หมึกกรอบเหมาะเฮ้ยเนี่ยได้นวดมันแล้วเนี่ย มัน
ไอ้มาป้านหนวดมัน
<laughs>
คือพออย่างใดป้ากับมะเขือเทศ ก็สบายนาง
ขอเทศก็อร่อยครับผม เฮ้ย อร่อย
มากๆ จะเผ็ดกำเผ็ดเนาะ
มันเย็นๆ เนาะ แต่ก็บ่เย็น แต่ก็ฮ้อนอยู่
แม่นครับ
เย็นๆ นี่คือบรรยากาศบ่ได้ บรรยากาศเย็นๆ ตอนช่วงแลงๆ ไง
แต่ถ้าเกิดเฮาอาบน้ำแล้วนะครับ หนาวหนาว เฮายังบ่ได้อาบน้ำ ปะโถ
ฮ้อน อาบน้ำเสร็จหนาวเลย
เหมาะครับพี่น้อง
โอ้โห นี่แหละครับ ใสๆ มันจะอิ่มแล้วเนี่ย เอา สะไบนาง หยอกต่อ
เออ จะลืมบ้องเหมือน
เออ
แล้วก็เจีย ยุ้มเหรอ
ไอ้เจีย โอ้ อ้าว ปลาหมึกนี่เหมาะกว่า
มันกรอบเลยนะ
มันกรอบมากกว่า
แหลมแหละจีบ้องก่อนครับ ไฟฉายหาย
เอาละครับผม เซฟเฟไปจิบ้องละ
ระวังนะครับ
ระเบิดนะ
เดี๋ยวหูมิงนะครับ
เอามากลางๆ หน่อยก่ะ เอาไปนะ เอาไปไกลหน่อย <laughs> เออ นะ พอละ นั่นแหละ แหละ ปลาแหละ
นี่เนาะ แต่ผมว่าจะปรุงขึ้นก่อนนะครับ มันโยมละ เออ มันติด
เฮ้ย เอ๊ะ
มันบ่แตกอะ
มา ต้องจี้ไฟเย็นแล้วหยอดเข้าใส่อะ
มันจะบ่บุบ มันจะ
จิอันนี้ใส่อะ ไอ้อย่างเหรอ เนี่ย จิไข่มังกรใส่อะ นี่ไง เอาไฟแช็กให้หน่อย ใส่แล้ว เห็นไหมอะ <coughs> ไฟแช็กอะ นี่เหรอ เดี๋ยวอะไรยุงมัน
เอ้ย
เอาอะไรยุงมัน
โอ้ย แกนี่แกยาวเว้ย
เออ แค่นี้แห้งเนาะ เอ้ยจ้ะ นี่
เดี๋ยว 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 ขอจี้ใส่บ้องให้หน่อยครับเนาะ
เอาไป
หาแล้วมันไส้
เดี๋ยว เดี๋ยว ขออันนี้อ่ะเนาะ
ไฟเย็น ไฟเย็น
เอาไฟลีกอะ เนี่ย อะชึบ ชึบ อะชึบ ชึบ โอ้ แล้วก็อันนั้นเหรอ ไอ้เนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย
อ๋อ ฮัลโหล ฮัลโหล
เนี่ยนะ
นี่ครับ
นี่ ได้เล็งตั๋วบ่ แล้วก็ตั๋วอยู่ปุ้น
โปรดเนาะ
<laughs> มา
ไอ้จะกำจี้อะ
ไอ้กำจี้ เปลี่ยนกัน คนละ 10 นัด ไอ้เอา 10 นัด
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้วครับผม
เอาแล้ว ไอ้ไปยิงมาทำไม ตบ เออ สองแกน
เนี่ย เนี่ย โอ้ ดันแฮงเหรอ
พอเปิ้นยิงปืนนี่ เราเอาขึ้นเหงยพูดเปล่าเหรอ โอ้โห
<laughs> อ่ะ โอ้ มันดันแฮงเหรอ เออ มัน เดี๋ยวพี่น้องเอามาเดี๋ยว เอีก อีก เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง มันยิงปืนนิวเคลียร์อยู่
แถม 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 เอาไหลยุง ไหลยุง
แต่ไกล
เออ อันนี้หายแซ่บแล้วเนี่ย ไอ้นี่มันอะ ไอ้อย่างว่าสนวนมันอะ
เออ
เนี่ย
เงี้ยว
เงี้ยว
โอ้โห
โอ้โห โอ้ ดีนะมันบัดหัวใส่ขลำ
เอาไปไกลๆ <coughs> มาเดี๋ยวนี้อิ่มแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้อิ่มละ เล่นอย่างเดียวละ
นี่ครับของใหม่ กัปตันบาร์
เฮ้ย ทำไมมันไม่ติดวะ เอา เฮ้ย
ให้มันควันจุ้งๆ แล้วนะ
ทำไมเอ็งไม่ติดเนี่ย
ครับ สองอาจจะติดอันเดียว เอาแล้ว
นี่ไง
ไฟเย็น
เออ เฮ้ย ชุบ
นี่ครับพี่น้อง อ้า
ลงมาที่เฮาเนี่ยเหรอ ไม่ เข้าหลัวนะ
ไม่ ไม่
ไม่นะ
ขี้ยายแม่
อ๋อ
นี่ครับพี่น้อง
อันนี้เฮาอิ่มแล้วครับผม อันนั้นจิโกะ
อันนี้ อุ๊ย อะไร
อะไร อะไร อะไร โอ้โห สำนวนแฮงขนาด มันแรงมากเลย เออ อันนี้หมดเลย เดี๋ยวก็จิโกะครับ อันนี้เหรอ นี่อันนี้
ไฟเย็นแล้วหั่น ห่างเยอะ อันนี้บ่ค่อยดังนะครับพี่น้อง มันคือจิโก มันจะเป็นจิโก โอ้โห
เอาควัน
เอ้ย ไฟ ไฟ นี่ครับ ไฟอยู่ก็ไปสิครับ
โอ้โห โอ้โห ดังขนาด
มันคือนิวเคลียร์ครับ
ไป เนาะ ปิดคลิปก่อนเนาะ มา เดี๋ยวจะอันนี้ละ เล่นบอกไฟแล้วครับผม เอาละครับผม พี่น้องครับ วันนี้เฮาปามากิ๋นยำสะไบนางเนาะ
กับน้ำพริกจิ้มแจ่วครับ
น้ำพริกจิ้มแจ่วสูตรเด็ด สูตรอร่อย แล้วก็มีขนมเส้นผักกาดขาว แล้วก็ไอ้หมึกกรอบหมดแล้ว
มาแล้วครับ หมึกกรอบหมดแล้ว
แล้วนี่เฮาก็ปามาเล่นไอ้ประทัดครับ
ไฟครับ
ย้อนวัยเด็กครับผม <laughs> ย้อนวัยเด็กกับเชฟเฟรมครับ แล้วก็ผมท็อป วิถีโซนเหนือ ขอบคุณตี้ติดตามรับชมนะครับ ชมแล้วก็บ่ได้ลืมกดติดตามเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็บอกว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป
ไป เดี๋ยว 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 โต้
โอ้ ดังขนาด เอาใส่รวมกั๋นอีก
โถ่ ไอ้ใส่รวมกั๋นนะ
เลย
ไอ้ต้องเอาสาดหนีนะ
นี่หยัง
มันเด้งขึ้นตะบน มันตกขึ้นตังลุ่มนะ หล่นตันนะ
เออ มา
เอา เอา เอา
โอ้โห ดังขนาด